สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ในฐานะบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ วันนี้มีความรู้สึกนะครับปลาบปลื้มนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ ยอด Subscribe นะครับ ที่ครบ 10,000 นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ 12 เดือน 12 นะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 นะครับ ปีเก่าก็จะหมดนะครับ ปีใหม่ก็กำลังจะมานะครับ สำหรับ FC นะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ที่ ทำให้นะครับช่องนะครับ ตอนแรกนะครับเป็นช่อง คนโนนสังช่องเขาขาดนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เมื่อ Subscribe ได้ประมาณ 4,000 กว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นนะครับช่องบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ ระยะเวลานะครับที่ผมนะครับ ได้พยายามนะครับทำช่องนะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ 6 เดือนนะครับ ย่างเข้าเดือนที่ 7 นะครับ ก็ได้การตอบรับนะครับจากแฟนๆนะครับ FC นะครับ ที่กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ มากันเรื่อยๆนะครับ จนทำให้วันนี้นะครับ ได้ถึงนะครับ 10,000 Subscribe นะครับ ตอนวันนี้นะครับที่ผมอัดเนี่ยครับก็ขึ้นไปจน 10,200 นะครับ Subscribe นะครับ สำหรับนะครับ ช่องนะครับบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมก็จะพานะครับไปทำบุญนะครับทำบุญวัดต่างๆนะครับ บริเวณที่พักอาศัยนะครับ คือผมอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ก็จะเห็นนะครับวัดที่อยู่บริเวณนะครับอำเภอปากเกร็ดหรือนนทบุรีนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ภายในบริเวณจังหวัดนนทบุรี หรือจะเป็นบริเวณนะครับเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ที่ผม มีเวลานะครับว่างๆก็ได้ไปทำบุญและถ่ายคลิปมาให้ พี่ๆนะครับ FC นะครับได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิปขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องนะครับ ช่องบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งนะครับทำเพจนะครับทำเพจแฟนเพจนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ ชื่อนะครับก็คือบ่าวกิตคนโนนสังเหมือนกันนะครับ และก็ได้สร้างนะครับโซเชียลมีเดียขึ้นมาอีก 2-3 ช่องทางนะครับ กับอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น TikTok นะครับ TikTok ก็คือชื่อบ่าวกิตคนโนนสังเหมือนกันนะครับ ก็ฝากนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการติดตามนะครับ ก็มี Facebook นะครับบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ แล้วก็มี TikTok บ่าวกิตคนโนนสังนะครับ หรือจะเป็น Twitter ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องครับช่องหลักของบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ ตอนนี้ก็จะมีวิดีโอประมาณ 200 กว่าคลิปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีนะครับไลฟ์สดผมก็เพิ่งไลฟ์ไปประมาณ 7 คลิปนะครับ ก็ไม่เคยไลฟ์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคลิป short นะครับที่ลงบ่อยๆนะครับ คลิป short ที่มีผู้ติดตามนะครับ หรือผู้ชมนะครับมากที่สุดก็คือหนีไม่พ้นก็คือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็คือช่องนี้พูดง่ายๆนะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับ จากที่ผมทำ short นะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นก็มียอด Subscribe นะครับ ถึง 4-5,000 Subscribe นะครับ มียอดคนติดตามหรือชอบวิวนะครับ เกือบ 700,000 วิวนะครับ หรือรวมหมดทุกคลิปก็เกือบประมาณทั้งหมดของช่องก็น่าประมาณ1,300,000 1,400,000นะครับผม นี่ครับสำหรับช่องทางนะครับ การติดตามนะครับก็จะมีนะครับ TikTok บ่าวกิตคนโนนสังนะครับ Facebook บ่าวกิตคนโนนสังนะครับหรือจะเป็น Facebook นะครับ อันนี้ก็เป็น YouTube นะครับ YouTube ก็คือบ่าวกิตคนโนนสังเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนะครับ คลิปที่ผมลงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับ ที่ไปทำบุญนะครับวัดต่างๆ หรือจะเป็นสายมูนะครับ สายมูเป็นเกี่ยวกับพญานาคนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Facebook นะครับ Facebook ที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องหลักนะครับของบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ ก็คือเป็นแฟนเพจนะครับ เป็นเพจนะครับ เพจก็ชื่อบ่าวกิตคนโนนสังนะครับ ก็ฝากนะครับ FC นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เป็น FC บ่าวกิตคนโนนสังก็ฝากเข้าไปกดนะครับ กดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าหลักนะครับ หน้าหลักของ YouTube นะครับ ตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับว่า ในปีนี้จะมียอด Subscribe จนถึง 10,000 Subscribe นะครับ มาเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวานะครับ ก็น่าเหลือเชื่อนะครับ ก็มี ผู้ติดตามนะครับ ครบ 10,000 นะครับ จนให้ผมสามารถนะครับ สร้างรายได้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะครับ พี่น้องนะครับก็เข้ามานะครับ จะเห็นรูปนะครับ รูป โปรไฟล์นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาหน้าช่องนะครับ ก็จะเป็นเพลงนะครับ เพลงเกี่ยวกับหลวงปู่มั่นขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปช็อตนะครับ ที่ได้รับความสนใจนะครับ ก็เป็น ที่วัดถ้ำแจงนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดดอนขนากครับผมที่นครปฐมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิรินะครับในการเดินทางนะครับ ก็มีพี่น้อง FC นะครับให้ความสนใจนะครับเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทำคลิปนะครับมาขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับ สำหรับ ในต่อไปนะครับ ผมก็จะพัฒนานะครับให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ สวัสดีครับ